พอมาคิดๆดูเนี่ย ผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์ของ Wild Rift เพียวๆมาประมาณ 1 ปีแล้วสินะ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมเล่นเกมนั้นน้อยจริงๆ แต่ไหนๆก็ไหนๆครับที่แชมเปี้ยนใหม่ล่าสุดของเกม Wild Rift คือหนึ่งในแชมเปี้ยนที่ผมชอบดีไซน์ของเขามากๆ และแม้ผมจะไม่ชอบในเรื่องของเขาเป็นการส่วนตัว แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังเท่มากอยู่ดี ดังนั้นในวันนี้ครับ เราจะมาดูความเป็นมาและความสามารถของเขาคนนี้กัน แต่ก่อนที่จะเริ่มกันนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทั้งวิดีโอและช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อให้ทุกคนนั้นไม่พลาดข่าวสารปัจจุบันเกี่ยวกับเกม League of Legends ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยน จักรวาล skin เรื่องสั้นหรือแม้แต่ legend ต่างๆ ที่ผมจะนำมารวบรวมและสรุปให้ทุกคนรับฟังกันนะครับ โอเค ทีนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับเงามืดแห่งสงคราม hecarim เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova กลับมากันอีกครั้งกับ MasterNova และคอนเทนต์เนื้อเรื่องแชมเปี้ยนแบบเพียวๆอีกเช่นเคย คือผมก็บอกไปในคลิปก่อนๆเนาะว่าผมไม่ค่อยได้ทำเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนเพียวๆ แต่ว่า ก็นั่นแหละ กรณีนี้ค่อนข้างพิเศษครับ เพราะว่าเราจะมาทำเนื้อเรื่องของแชมเปี้ยนที่เพิ่งเข้าสู่เกม League of Legends Wild Rift ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งแชมเปี้ยนที่พอเข้ามานะครับหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกชื่นชอบพี่แกมากๆเลย ก็ไหนจะ mechanic การเล่นพี่แกที่ต้องพุ่งเข้าใส่แล้วก็สามารถดูดเลือดได้อย่างยอดเยี่ยม หรือแม้แต่ดีไซน์ของพี่แกที่มันดูเท่มากๆ อีกทั้งสำหรับเกม Wild Rift นั้นแชมเปี้ยนที่มาจาก Shadow Isles เนี่ยก็ยังมีไม่เยอะเนาะ อ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ในวิดีโอนี้เวลาผมเรียกชื่อเกาะแห่งเงาหรือว่าเกาะศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผมขอใช้คำว่า Shadow Isle แล้วก็ Blessed Isle นะครับ คือผมค่อนข้างสะดวกในการออกเสียงแบบนั้นมากกว่าการออกเสียงว่า Shadow Isle หรือว่า Blessed Isle ซึ่งถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันขัดๆหรือว่าไม่ชอบเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เรากลับมาหาพี่ hecarim กันก่อน เพราะไหนๆแล้ววันนี้เราก็จะทำเนื้อเรื่องของพี่ม้าของพวกเรา เราก็ควรจะเชยชม hecarim ในเกมซะก่อน เพียงแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานาน Blue Mode หรือ Wild Core เนี่ยผมก็ดูจะมีไม่พอ ดังนั้นในวันนี้ครับ ผมขอแนะนำ Itemmania แพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยน ซื้อขาย ID ไอเทม หรือแม้แต่เงินในเกมอันดับหนึ่งจากเกาหลี ตัวช่วยที่ทำให้ผมครับสามารถซื้อ hecarim ในเกม League of Legends Wild Rift ได้ โดยขั้นตอนนั้นก็ง่ายแสนง่าย ขั้นตอนแรกเข้าสู่เว็บไซต์ สมัครและล็อกอินให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 2 เลือกเกมที่กำลังตามหา และ League of Legends Wild Rift ครับ ก็คือเกมที่อยู่ในหมวดหมู่เกมยอดนิยมของที่นี่ด้วย ขั้นตอนที่ 3 เลือกประเภทที่ต้องการ โดยกรณีนี้ครับคือเงินในเกม ขั้นตอนที่ 4 เลือกหาร้านค้าที่โดนใจ กดเข้าไปดูรายละเอียดให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 5 กดสั่งซื้อกรอกข้อมูลที่ถูกต้องอ๋อแล้วก็ไว้ใจได้ครับ ร้านค้าทุกร้านใน Itemmania นั้นสามารถเชื่อใจได้ จากระบบการยืนยันตัวตนหลายชั้นทำให้เรานั้นไม่ถูกโกงแน่นอน โดยหลังจากที่พูดคุยกับร้านค้าในแชท1ต่อ1และได้รับของมาแล้ว ก็ทำการกดยืนยันคำสั่งซื้อ ซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ครับใช้เวลาไม่นานเลย เพียงเท่านี้ครับ 855 ไวคอก็เข้าสู่ ID ผมเรียบร้อย โดยสำหรับค่าเงินที่ใช้ใน Itemmania นั้นจะถูกเรียกว่า mileage ซึ่ง1 mileage นั้นเท่ากับ 1 บาท ก็ทำให้ตัดปัญหาการคำนวณค่าเงินที่วุ่นวายไปได้เลย โดยวิธีการเติม mileage นั้นก็สามารถทำได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Mobile Banking QR Scan หรือ True Money Wallet และแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งหากใครไม่ต้องการพูดคุยกับร้านค้าโดยตรงครับ ทาง Itemmania เนี่ยก็มี Gift Shop ซึ่งทำให้เรานั้นสามารถซื้อบัตรเติมเงินต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็น True Money dtac บัตร Garena Riot Games และอื่นๆ และพิเศษในช่วงนี้ครับ หากเราใช้บริการของ Itemmania เราจะได้รับโปรโมชั่นฟรีค่าธรรมเนียมการขายและการถอนเงิน ยิงยาวจนถึงวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ โดยหลังจากที่ผมใช้บริการของ Itemmania เสร็จสิ้น ผมก็มีไวคอมากพอในการซื้อ Hecarim ซึ่งผมก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมนี้บ่อยอะนะ การเก็บ Blue Mode เนี่ยก็ดูจะเป็นวิธีที่ช้าเกินไป วิธีนี้แหละครับที่สะดวกและรวดเร็วมากๆ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับกับ Itemmania ต่อไปมาดูเรื่องราวของ Hecarim The Shadow of War ของเรากันดีกว่า เรื่องราวของ Hecarim นั้นเริ่มต้นราว 1,000 ปีก่อน ณ อาณาจักรคามาวอ อาณาจักรของวีเอโก Hecarim ครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของ The Iron Order ภาคีเหล็ก ที่เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งมากๆของคามาวอ ด้วยศักยภาพและความโหดเหี้ยมของ Hecarim ก็ทำให้เขานั้นเป็นตัวเต็งที่จะได้เป็นหัวหน้าคนต่อไปของภาคีนี้ เพียงแต่ว่าหัวหน้าของภาคีคนก่อนครับกลับไม่เห็นด้วย เนื่องจาก Hecarim นั้นมีความโหดเหี้ยมมากเกินไป และความมืดมิดภายในจิตใจของเขานั้นก็ยากจะหยั่งถึง ทำให้เขาครับเลือกที่จะไม่ให้ Hecarim นั้นกลายเป็นหัวหน้าของภาคี ซึ่งเมื่อเจ้าตัวได้ยินเรื่องนี้เขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อสบโอกาสในตอนที่หัวหน้าของ The Iron Order อยู่ท่ามกลางดงของศัตรู Hecarim ครับก็เลือกที่จะไม่ช่วยและทำให้เขานั้นเสียชีวิตลง และตัวเขาเองก็ได้กลายเป็นหัวหน้าของ The Iron Order ในเวลาต่อมา Hecarim ครับสร้างชื่อเสียงที่แสนโหดเหี้ยมให้กับตัวเอง จนกระทั่งอีโซภรรยาของเวียโกถูกมีดอาบยาพิษเข้าทำร้าย และคาลิสตาผู้ซึ่งเป็นหลานของเวียโกและนายพลใกล้ชิดของเขา ต้องเดินทางออกจากคามาวอเพื่อหาทางรักษา ในตอนนั้นเองครับที่ Hecarim เนี่ยเริ่มวางแผนการบางอย่าง เขาเริ่มชักจูงเวียโก ให้ส่งตนและกองภาคีไปโจมตีเมืองต่างๆ โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้ไม่มีใครมาขัดขวางช่วงเวลาระหว่างเวียโก้กับอีโซที่กำลังป่วย ซึ่งราชาเวียโก้ที่กำลังหน้ามืดตามัวและอ่อนแอมากๆเนี่ยก็ไม่ได้ไตร่ตรองอะไร hecarim ครับจึงได้นำกองทหารของตัวเองไปโจมตีเมืองต่างๆ สร้างชื่อเสียงอันดำมืดให้กับตัวของเขาเอง และทำให้ผู้คนนั้นต่างหวาดกลัว จนเมื่อคาริสตานั้นกลับมาพร้อมกับพบข่าวร้ายที่ว่าอีโซได้เสียชีวิตไปแล้ว และแม้ว่าเธอจะได้พบกับ Blessed Isle สถานที่ที่อาจจะช่วยอีโซได้ เพียงแต่หนทางนั้นต้องทำในตอนที่อีโซยังมีชีวิต หากเธอตายไปแล้วก็ไม่มีทางกลับมาได้อีก และเมื่อเวียโกได้ยินอย่างนั้นครับ เขาก็เกิดโทสะเป็นอย่างมาก เขาได้สั่งคุมขังคาริสตาโดยโทษฐานให้เธอนั้นเป็นคนทรยศ ซึ่งในตอนนั้น hecarim เองก็รู้เหตุการณ์นี้ เขาก็เลยไปเยี่ยมคาริสตาในคุก และโน้มน้าวให้เธอพาเวียโกและอีโซไปยัง Blessed Isle พร้อมกับกองทัพของคามาวอ และเมื่อไม่มีทางเลือกครับคาริสตาก็เลยต้องทำตามนั้น ซึ่งผลสุดท้ายเนี่ยก็ขอ skip ไปเลยแล้วกันนะ ผู้คนในฮีเรียครับปฏิเสธในการช่วยเหลืออีโซทำให้เวียโกสั่งให้กองทหารของเขาฆ่าล้างทุกคนบนเกาะ ซึ่ง hecarim ครับก็เป็นคนสังหารคาริสตาพร้อมกับเรอดอสซึ่งเป็นสามีของนาง และได้นำ The Iron Order ในการสังหารผู้คนต่อไป ซึ่งหลังจากนั้นครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เวียโกพบกับเทรสและนำร่างของอีโซลงไปยังน้ำพุแห่งชีวิต ในตอนนั้นเองครับที่เวทมนต์รูนเนี่ยกระจายไปทั่ว Blessed Isle หมอก Black Mist กระจายออกมาเป็นวงกว้าง และแม้ hecarim ครับจะควบม้าคู่ใจเพื่อหนีเอาชีวิตรอด เขาก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากม่านหมอกสีดำนี้ได้ ร่างกายของ hecarim และม้าคู่ใจของเขานั้นหลอมรวมกัน กลายเป็นสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งม้า พร้อมกับความโหดเหี้ยมที่มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ในปัจจุบันครับ hecarim นั้นยังคงอยู่ใน Shadow Isle เขาและ The Iron Order ไล่ล่าผู้คนที่หลงเข้ามายังเกาะแห่งนี้ และเมื่อถึงเวลาเกิดเหตุการณ์ฮาโลวีนหรือเหตุการณ์ที่ Black Mist นั้นกระจายเข้ามายังรูนเทอร่า hecarim ครับก็จะเป็นหนึ่งในนายพลที่ไล่ล่าผู้คนเพื่อเพิ่มประชากรให้กับ Shadow Isle ซึ่งนั่นนะครับก็คือเนื้อเรื่องของ The Shadow of War แต่นอกจากนั้นแล้วครับ hecarim เนี่ยก็ยังปรากฏตัวออกมาในเรื่องสั้นอีกหลายเรื่อง โดยในวันนี้ผมขอพูดถึง 4 เรื่องเลยก็แล้วกัน เรื่องแรกครับ No One Lives ไร้คนรอด ซึ่งก็เป็นเรื่องสั้นที่ทำให้เห็นถึงความโหดร้ายของ hecarim ได้อย่างดี เนื้อเรื่องของ short story นี้ครับกล่าวถึงคนกลุ่มหนึ่งที่ถูกซัดเข้ามายัง Shadow Isle และได้พบกับ hecarim ซึ่งเขาก็ไม่ปล่อยให้ใครรอดชีวิต แม้ว่าคนเหล่านั้นจะพยายามต่อสู้ด้วยหรือไม่ก็ตาม ซึ่งถ้าเกิดใครได้อ่านเรื่องสั้นนี้นะครับ เราจะเห็นได้ถึงความเย็นชาและความน่ากลัวของ hecarim เป็นอย่างมาก เพราะเขานั้นชื่นชอบการสังหารผู้คน และดูเหมือนเขาจะยิ่งชอบครับ เมื่อคนเหล่านั้นเนี่ยพยายามดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด และเรื่องสั้นที่ 2 ครับ The Despoiler of Heavenfall หรือผู้ก่อความพินาศแห่ง Heavenfall ซึ่งเรื่องสั้นนี้ครับเกิดขึ้นในเหตุการณ์ Ruination ที่เวียโก้นั้นได้ออกตามหาเศษเสี้ยวของอีโซ และได้นำ Black Mist แพร่กระจายออกไปทั่วรูนเทอร่า ซึ่ง Hecarim ครับก็ได้มาพร้อมกับ Black Mist นั้นณ Heavenfall แห่งเดมาเซีย ที่กองทัพภูตผีและ Iron Order ของ Hecarim นั้นได้ก่อความวินาศไว้ ซึ่งเหมือนกับเรื่องสั้นก่อนครับ ไม่มีใครรอดชีวิต และแม้ว่าจะเป็นชาวบ้านธรรมดา Hecarim นั้นก็ไม่ปล่อยไว้ ซึ่งเช่นเดียวกับในเรื่องสั้น Shadow and Fortune ครับ ที่ Hecarim เนี่ยก็ได้มาไล่ฆ่าผู้คนในบิลวอเตอร์จากเหตุการณ์ Harrowing ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเหตุการณ์ Ruination ไม่กี่ปี ในตอนนั้นครับ Hecarim เนี่ยก็ได้เข้าต่อสู้กับพวกมิสฟอร์จูน รวมถึงรูเชียนแล้วก็โอลาฟที่อยู่ที่นั่นด้วย แต่จาก 3 เรื่องสั้นที่ผมได้ว่ากล่าวมาครับ มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าความเป็นมนุษย์ของ Hecarim เนี่ยเริ่มจางหายไปทุกที พร้อมกับรูปลักษณ์ของเขาที่แตกต่างไปเรื่อยๆ โดยจากเรื่องสั้น The Echo Left Behind เสียงสะท้อนซึ่งถูกทอดทิ้ง เรื่องราวของเรอดอส สามีของคาลิสตาที่ยังคงวนเวียนเป็นภูตผีใน Shadow Isles เขาได้เข้าต่อสู้กับวิญญาณมากมายครับ ซึ่งนั่นรวมถึง Hecarim และแม้ว่าเรอดอสจะชนะเขาหลายครั้ง แต่ด้วยเวทมนต์ของ Black Mist ก็ทำให้ Hecarim นั้นคืนชีพกลับมาทุกรอบ โดยทุกครั้งที่เขานั้นกลับมา เขาก็จะมีความโหดเหี้ยมและรูปร่างที่บิดเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดใครจำได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ เราจะเห็นได้ว่าภาพ splash art หรือว่าภาพต่างๆของ Hecarim เนี่ยมันถูกเปลี่ยนมาเยอะมากๆ เริ่มจากภาพนี้ที่เป็นคอนเซปต์แรกเริ่มของ Hecarim ไปจนถึงภาพใน Legends of Runeterra ภาพในเรื่องสั้นและภาพปัจจุบันครับที่อยู่ในเกม League of Legends และเกม Wild Rift นั่นก็หมายความว่าในตอนนี้ครับ Hecarim เนี่ยโหดเหี้ยมมากกว่าครั้งที่เขาเคยเป็น ซึ่งเชื่อว่าในปัจจุบันเขาก็ไม่น่ามีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่แล้วแหละครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวของ Hecarim ขุนพลแห่ง Shadow Isles และเงามืดแห่งสงคราม โดยเนื้อเรื่องนี้นะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ผมอ่านแค่ bio แล้วก็เรื่องสั้นของเขาเท่านั้น ผมยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องใน Ruination ที่เป็นนิยายของ League of Legends ก็รอในวันที่ 29 กันยายนนะครับ วันที่หนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลไทย ถ้าเกิดมันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดเพิ่มเติมใน YouTube Short ก็แล้วกัน แต่ในส่วนต่อมาครับ เรามาดูกันที่สกิลของ Hecarim เมื่อเขานั้นได้อยู่ในเกม League of Legends Wild Rift กันดีกว่า เริ่มกันที่ Passive Skill Warpath Hecarim จะได้ Attack Damage เพิ่มมากขึ้นตามโบนัส Movement Speed ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดเขายิ่งมีความเร็วมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งพาคุณไปอิเซไกได้เร็วเท่านั้น สกิล 1 Rampage Hecarim ทำการกวาดอาวุธของเขาไปรอบๆ สร้างความเสียหายรอบตัว และพิเศษกว่านั้นครับ ในเกม Wild Rift นั้นสกิลนี้สามารถชาร์จได้ ซึ่งเมื่อชาร์จเต็มสกิลนี้จะกว้างขึ้น แรงขึ้น และทำให้ Hecarim นั้นได้รับโบนัส Movement Speed เพิ่มมากขึ้น โดยจากการใช้สกิลนี้หลายๆครั้งครับ สกิลนี้ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆด้วย Rampage ครับก็ยังคงเป็นสกิลหากินของ Hecarim เช่นเคย แค่ว่าใน Wild Rift นั้นมี mechanic มากขึ้น ก็คือตัวของ Hecarim นั้นไม่จำเป็นต้องกดสกิล Q รัวๆ เขาสามารถกดค้างได้ในสถานการณ์ที่เหมาะสม สกิล 2 Spirit of Death Hecarim ทำการกางโซนสร้างความเสียหายรอบๆ เพิ่มโบนัสเกราะและ Magic Resist เป็นระยะเวลาหนึ่ง และทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเขา ตามศัตรูที่โดนผลของสกิลนี้ สกิลนี้ครับนับเป็นสกิลที่น่ารำคาญเป็นอย่างมาก ผมไม่แน่ใจว่าใน Wild Rift เนี่ยมันจะฮิวโหดแค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือในกลางดงศัตรูถ้าเกิด Hecarim เปิดสกิลนี้ขึ้นมาเนี่ย ตัวของเขานั้นก็จะ Immortal มากๆเลย สกิล 3 Devastating Charge Hecarim ทำการเริ่มวิ่ง โดยจะได้รับ Movement Speed เพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งในการโจมตีครั้งต่อไปจะเป็นการพุ่งชนอีกฝ่าย ทำการ knockback และสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมาก ที่มาของชื่อทักซังของ Hecarim ครับก็มาจากสกิลนี้นั่นแหละ ก็นะ เพราะความเร็วคือความแรง ถ้าเกิด buff มามากๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่ชนทีเดียวครึ่งหลอดได้เลยนะครับ สกิลสุดท้าย Ultimate Skill Onslaught of Shadow Hecarim ทำการพุ่งชาร์จศัตรูพร้อมกับ The Iron Order สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างและ fear ศัตรูทุกตัวที่โดนผลของสกิลนี้ Onslaught of Shadow ครับคือสกิลเปิดที่ดีของ Hecarim รวมถึงสกิลหนีที่ดีของเขาด้วย ด้วยความที่ว่าระหว่างการใช้สกิลนี้ตัวของ Hecarim นั้นจะไม่ถูก CC แถมเมื่อถึงจุดหมายก็จะมีการ fear ด้วย ดังนั้นแล้วจังหวะการใช้สกิลนี้ที่ดีก็หมายถึงความได้เปรียบของ teamfight ที่มากขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับกับสกิลทั้งหมดของ Hecarim โดยรวมนั้น Hecarim เหมาะแก่การเป็น jungle ไม่ก็ top lane เนื่องจากสกิลของเขานั้นมีระยะที่กว้างมากๆ สามารถใช้เคลียร์แคมป์ไม่ก็wave minion ได้อย่างง่ายดาย รวมถึงสกิล2เขานะครับที่ทำให้เขาใน Immortal จัดๆ ก็ทำให้ Hecarim นั้นเป็นแชมเปี้ยนที่เหมาะมากๆสำหรับการเล่นในตำแหน่งเหล่านั้น โดยในตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมี build ไหนที่เหมาะกับ Hecarim บ้าง คืออย่างใน League of Legends เนี่ยมันก็จะมี build แปลกๆ อย่างเช่น Hecarim จุดตาย ไม่ก็ Hecarim tank คือผมก็ไม่แน่ใจนะว่า Wild Rift จะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดทำได้ผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะ มันจะเป็นอะไรที่หรรษามากเลยแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Hecarim และรายละเอียดสกิลของเขาใน League of Legends Wild Rift อาจจะสั้นไปสักหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย พอดีว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทำแต่คลิปยาวๆ แล้วมันค่อนข้างเหนื่อย ก็เลยอยากจะลองทำคลิปสั้นๆดูบ้างนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำมานานมากๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ และในวิดีโอนี้เองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Itemmania เว็บไซต์แลกเปลี่ยน ID ไอเทมหรือแม้แต่เงินในเกมอันดับหนึ่งของเกาหลี ที่ในตอนนี้เขาก็ได้เปิดบริการในประเทศไทยแล้ว สำหรับใครที่ต้องการตามหาไอเทมในเกมหรือว่าอะไรต่างๆมากมายเนี่ยก็สามารถลองดูได้ที่ Itemmania รายละเอียดของเว็บไซต์นั้นก็อยู่ตรง description ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถแวะชมกันได้ และในวิดีโอนี้ครับคงต้องจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Runeterra และสำหรับวิดีโอหน้า อาจจะเป็นเนื้อเรื่องต่อของเหล่าแม่มด